ไม่มีอะไรดีไปกว่าไอศครีมในหน้าร้อนอีกแล้ว ระวังอย่ากินเยอะไปจนแข็งขึ้นสมองละพวกนาย
ว้า
ฮะ มีใครพูดว่าแช่แข็งหรือเปล่า แย่แล้วยายวิกกี้จอมวายร้าย เธอคิดว่านี่แย่แล้วเหรอฉันจะให้ดูที่แย่กว่านี้อีก <laughs> ฉันรักเมืองของฉันเหมือนที่ฉันรักไอศครีมแช่แข็งเย็นๆ <laughs> เราต้องให้คนช่วย
จอห์นนี่เองจ้าพร้อมช่วยเหลือแล้ว
จอนนี่นี่แค่ที่นะวิกกี้เพิ่งแช่แข็งทั้งเมืองด้วยอุปกรณ์แปลกๆเราต้องการทีมช่วยเหลืออนิมาด่วน
ไม่ต้องห่วงเคที่ฉันจัดการให้
ไงจอนนี่ไงจอนนี่
แทร็กโคไดบิลดูเซอร์วิกกี้กำลังก่อเรื่องที่กลางเมืองอีกแล้วพวกนายต้องไปหยุดเธอนะ
ได้เลยพ่อหนุ่มจอนนี่ให้เราจัดการเอง ให้ตายแค่เก็บกวาดหิมะนี่ฉันก็เหนื่อยแล้วเนี่ย วิกกี้เปลี่ยนอากาศจริงๆใช่ไหมเนี่ย เขียวฉันแข็งไปหมดแล้ว
ในที่สุดก็จับเธอได้สักทีนะ
และเธอเป็นคนสุดท้ายแล้ว
ถ้าไม่ใช่พวกอนิมาขี้แพ้แล้วก่อนนะพวกนายไม่ชอบที่ฉันทำงั้นเหรอ ฮ่า
เธอหนีไปไหนไม่ได้หรอกวิกกี้
ฮะ เป็นอะไรไปเจ้ากิ้งก่าน้อยไม่ชอบอากาศหนาวๆเหรอ เขย่าหน้ามันจะไม่สนุกนะถ้านายขยับนะ
แรกก็ได้ไม่
เสร็จฉันละ
โอ้เครื่องมันแช่แข็งเธอ ฉันรอด เอ๊ะ โอ้ไม่แฟรงโค นี่มันหายนะชัดๆอะ ไม่ไม่ไม่ ว้าว อ้าว ฉันต้องปกป้องตัวเองไม่ให้โดนแช่แข็งแล้วก็ปิดเครื่องฉันต้องโทรหาจอนนี่
บิลดูเซอร์ภารกิจเป็นไงบ้าง
เราแย่แล้วจอนนี่แฟรงโคไดโดนแช่ไปแล้วต่อไปก็ฉันช่วยฉันที
จัดการให้เลยเปิดโหมดเพิ่มพลัง
โล่ ยอดเยี่ยม มาจัดการกันเลย ฉันรู้ละยิ่งฉันเข้าใกล้เท่าไรมันก็จะยิ่งแรงขึ้น มาเร็วเกือบจะได้แล้ว ตอนนี้แหละ ย่า
ฮะ
เย่ เราชนะ
ไม่ สิ่งประดิษฐ์สุดสวยสุดอลังการของฉันพวกนายทำอะไรกับมันเจ้าพวกสัตว์ประหลาดอนิม่า
แต่มันขังเธอไว้ในน้ำแข็งนะ
ก็ไม่มีใครสมบูรณ์แบบนี้ใช่ไหม แย่แล้วล่ะบูแลนซ์เรามีธุระด่วนต้องไปทำนะ
เราทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะโจ ถนนโดนขวางไปหมดแล้ว
เคที่ดูกังวลมากเลยตอนที่เธอโทรมา เอ็ดคงจะป่วยหนักมาก เราต้องหาคนช่วยนะบูแลนซ์ จอนนี่เองจ้า มีอะไรให้ช่วยไหม จอนนี่ นี่โจนะ บูแลนซ์กับฉันมีเรื่องด่วนต้องไปทำ แต่ถนนโดนขวาง เราต้องการให้นายช่วย รับทราบ ทีมช่วยเหลือกำลังไป
ไงหัวหน้า สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง
ไทเกีย บิลดูเซอร์ นายต้องเคลียร์ถนนหลักของเมือง บูแลนซ์กับโจจะได้เข้าไปช่วยเหตุฉุกเฉินได้
ได้เลยจอนนี่แป๊บเดียวถึงแน่นอน
ไปกัน
ดูสิโจ ทีมช่วยเหลือมาแล้ว
เย้ เราปลอดภัย
เจอของยากนี่ไม่ใช่งานหมูแล้วนะเนี่ย บิลโดเซอร์นายคิดว่าจะยกท่อนี่คนเดียวได้หรือเปล่าอะ
แน่นอน ไม่มีอะไรที่วัวทำไม่ได้
เยี่ยมนี่คือแผนนะ นายยกต้นไม้แล้วเอามันออกไปส่วนฉันจะเคลียร์เรื่องจราจรแล้วก็โจกับบูแลนซ์จะได้ไปที่ร้านของเคที่นายคิดว่าไง
แจ่มเลย
โอเคลุยเลยลูกพี่
เอาเลย เอาเลย
เย
เย้้
ดีมากบิลโดเซอร์ น่าประทับใจมาก
แค่ท่อเล็กๆเองไม่เท่าไรหรอกบูแลนซ์
โอเคตาฉันละ มาเร็วเพื่อนฉันจะเคลียร์จราจรให้ ไปกัน
เดี๋ยวฉันไปด้วย
ขอทางหน่อยขอทางหน่อยมีเรื่องฉุกเฉิน
นี่มันเยี่ยมเลยบูแลนซ์เราไปถึงร้านเคที่ได้ทันเวลาแน่
ไรโนทรัคถอยไปเราต้องรีบไปนะ ได้เลยไทเกียร์ เดี๋ยวแค่ขยับไปข้างๆก็พอไฟมันจะแดงแล้ว อะไรนะ
ไปกัน โอ้โอ้ไม่ ดูท่าไม่ดีแล้ว
ฉันจะไปดูพวกเขาเอง หอ พวกเขาไม่เป็นไร แต่เราต้องพาพวกเขาไปโรงพยาบาล บูแลนซ์ นายต้องไปที่ร้านเคที่เดี๋ยวนี้เลย แล้วไปดูอาการเอ็ด ฉันจะดูแลสองคนนี้เอง
โอเคโจ ฉันจะไปเดี๋ยวนี้ละ
อ๋อ เคที่โทรมา ว่าไงเคที่ จอเธออยู่ไหน เอ็ดอาการแย่กว่าเดิม เธอต้องมาเดี๋ยวนี้เลย โอ้ไม่ เอ็ดหยุดนะ ฉันต้องไปแล้วโจ เอ็ดจะลงไปอาบไอศครีมอีกแล้ว เราจะทำยังไงดีล่ะ
ไม่ต้องห่วงโจฉันมีแผนแล้วบิลโดเซอร์นายต้องช่วยโจนะพาไรโนทรัคกับเดโมลิซาร์ดไปโรงพยาบาล
ได้เลยไทเกียร์
แล้วเอ็ดล่ะ บูแลนซ์ต้องไปที่ร้านด่วนเลยนะ
ให้ฉันจัดการเองโจขอฉันโทรศัพท์ก่อนนะ
ไงไทเกียภารกิจเป็นยังไงบ้าง
จอนนี่ฉันต้องการความช่วยเหลือเอ็ดอาการแย่เลยส่วนบูแลนซ์ต้องไปถึงร้านโดยด่วนแล้วล่ะ
โอเคเพื่อน ฉันจะเพิ่มพลังให้นายหน่อย
เทอร์โบและล้อปีศาจเจ๋งเลย จับแน่นๆนะบูแลนซ์และพยายามอย่ากระเด็นไปล่ะ
อะไรนะ
ไปกัน
ว้าวดูน่าสนุกจัง
พี่อวดชะมัด
นายเป็นยังไงบ้างบูแลนซ์
ฉัน สบายดี ไม่
ไม่ต้องห่วงบูแลนซ์ใกล้ถึงแล้วล่ะ
ฉันไม่อยากจะเชื่อว่าเขากินไอศครีมไป20 ลูกทีเดียวหมดได้
ไม่ต้องห่วงเคที่เอ็ดไม่เป็นอะไรหรอก
โล่งอกขอบคุณมากนะทุกคน
ข่าวดีเพื่อนฉันคุยกับบิลโดเซอร์เดโมลิสาและไลโนทรัคส์พวกเขาไม่เป็นไร
เยี่ยมเลยไทเกีย ตอนนี้พาเอ็ดไปโรงพยาบาลเถอะโจจะได้ดูแลเขาด้วย
ไปพักผ่อนนะเอ็ดไอศครีมอร่อยๆรอนายอยู่ตอนนายกลับมา
ฉันว่าเขาคงไม่กินไอศครีมไปสักพักนะเคที่
เฮ้ย
หยุดนะไรโนทรัคนายทำอะไรนะ
ตึกของฉันตึกแสนสวยของฉันทำไมนายถึงทำแบบนี้เดโมลิสัต
เพราะว่าฉันบอกให้เขาทำยังไงล่ะ และพวกเธอทุกคนก็จะทำเหมือนกัน
ว้าว
วิกกี้กำลังสะกดจิตทุกคน จับเธอคนก่อสร้างจับเธอ แย่ละฉันต้องหาคนช่วย จอนนี่เองจ้ามีอะไรให้ฉันช่วยไหมจอนนี่นี่ลีอานะวิกกี้สะกดจิตทุกคนในเมืองเลยและพวกเขากำลังป่วนไปหมดเราต้องการทีมช่วยเหลือไม่ต้องห่วงลีอามีทีมพร้อมจัดการแล้ว
ไงจอนนี่
บิลโดเซอร์วิลเลฟนวิกกี้สะกดจิตทุกคนในเมืองเลยนายต้องไปที่นั่นเพื่อหยุดเธอนะ
ไม่ต้องห่วงจอนนี่เราจัดการเอง
เชื่อมือเราได้เลย นี่มันบ้าชะมัด
วิลเลฟเฟนดู วิกกี้จัดการโอลีอาไปแล้วด้วย
เราต้องทำให้พวกเขากลับมาเป็นปกตินะ
นั่นอะไรน่ะ
ไรโนทรัคจะชนเราแล้วอะ ไรโนหยุดนะฉันรู้ว่านายไม่ได้อยากทำหรอก ไม่เอาหน้าไรโนฉันรู้ว่านายยังมีสติอยู่อะ ฉันอยู่ไหนเกิดอะไรขึ้นไรโนนายกลับมาเป็นปกติแล้ว ว่าวิกกี้สะกดจิตนายและก็คนอื่นในเมืองเหมือนกันนะนายต้องช่วยฉันหยุดเธอนะ
โอ้ไม่ใหญ่ชั่วนั่น
ไม่ต้องห่วงนะไรโน ไปหาบิลโดเซอร์ดูและหยุดยายจอมเจ้าเล่ห์นั่นด้วยกันเถอะ ฉันแน่ใจว่าบิลโดเซอร์มาทางนี้ตอนนายกำลังไล่เรานะ
ดูสิ
บิลโดเซอร์ ฉันรู้วิธีทำให้ทุกคนกลับมาเป็นปกติแล้ว
เอ้าจริงเหรอบอกฉันได้ไหม
วิกกี้เธอมาทำอะไรที่นี่
เอาเลยบิลโดเซอร์จัดการเธอสิ
ฉันไม่คิดงั้นนะ ไปเลยอนิมาบูจับพวกมัน
ไม่บิลโดเซอร์
บิลโดเซอร์
ถอยไปไรโนฉันรู้ว่าเราต้องทำยังไง เอาละนะ วิ่งวิ่งไรโนทรัควิ่ง
ดีมากเจ้าทึมแอนิมาของฉัน และพวกเธอไปจับมันด้วยอย่าปล่อยให้มันหนีไปได้
แบบนี้ดูไม่ดีเลยวิลเลฟเฟน ไม่ดีเลยสักนิด
ถูกของนายเราต้องการตัวช่วยเสริมใช่ไหมล่ะจอนนี่นายอยู่ไหมเราต้องการความช่วยเหลือหน่อย
จอนนี่อยู่นี่สถานการณ์เป็นยังไงวิลเลฟเฟน
ไม่ค่อยดีวิกกี้สะกดจิตบิลโดเซอร์ไปแล้วด้วยล่ะแล้วเราก็จนมุมแล้ว
ได้เลยวิลฉันจัดการให้นายเองเปิดการทำงานเพิ่มพลัง
เอาละ มาลุยกันเลย ไรโนรับพวกเขาไว้
ว้าว
ได้ละ
โทษทีเดโมลิซาร์ด
ไม่ไม่ไม่อนิมาบูโจมตี
โอเคพี่ใหญ่นายแกร่งแต่ ฉันก็ด้วยละ
วิลเลฟเฟนเกิดอะไรขึ้น
ไม่ พวกทาสอนิมาของฉัน
นั่นวิกกี้ใช่ไหม โอ้ไม่ เธอจะหนีไปแล้วไม่เร็วนักหรอก
ว้าวว้าว
ดีมากบิลโดเซอร์
ภารกิจสำเร็จแล้วล่ะ
โอ้
เอาล่ะทีนี้ทุกคนก็เป็นปกติแล้วล่ะนะทำความสะอาดเป็นยังไงบ้างเพื่อน
เฮ้ยทำได้ดีเลยใช่ไหมบิลโดเซอร์ใช่ขอบคุณสุดยอดผู้ช่วยชีวิตของเรา
พวกนายจะต้องชดใช้พวกทีมช่วยเหลือฉันสาบานเลยว่าพวกนายจะต้องชดใช้
ว้าว
แผ่นดินไหวนี่ทำป่วนไปหมดเลยเราต้องจัดการมันโดยด่วนแล้ว
ดีมากบูแลนซ์นายมาเร็วดีมาก
เตรียมพร้อมโจ ฉันพาคนไข้มาแล้ว
ทุกคนเราต้องช่วยบ๊อบนะ เกิดอะไรขึ้นหรอเคที่ ฉันกำลังไปส่งอาหารที่ไซต์ก่อสร้าง เกิดแผ่นดินไหวพอดีแล้วบ๊อบก็ติดอยู่ด้านบนสุดของตึก ไม่ต้องห่วงเพื่อน ฉันโทรหากำลังเสริมแล้ว โจ เธอเป็นอะไรไหม แผ่นดินไหวเมื่อกี้แรงมากเลย จอนนี่ช่วยที บ๊อบติดอยู่บนไซต์ก่อสร้าง แล้วเขาอาจจะได้รับบาดเจ็บ ฉันไปไม่ได้เพราะต้องดูแลคนไข้ จัดไป ฉันจะส่งทีมช่วยเหลือไปนะ ขอบใจจอนนี่ บูแลนจะรอที่นั่นนะ
ไงจอนนี่
เพื่อน เรามีภารกิจใหม่ ไปที่ไซต์ก่อสร้างและช่วยบูแลนซ์พาบ๊อบออกมาที
ได้เลยหัวหน้า จัดไปจอนนี่
ไงเพื่อน ขอบใจที่มาช่วยนะ
ง่ายบูลัน สถานการณ์เป็นไงบ้าง
บ๊อบติดอยู่บนชั้นสุดของไซต์ก่อสร้าง และฉันคิดว่าเขาได้รับ้บาดเจ็บนะ
เฮ
นายช่วยเขาลงมาได้ไหม
ให้เป็นหน้าที่ฉันเอง ฉันจัดการเอง แต่บันไดบ๊อบ
โอเค
ค่อยๆ ลงมานะ
โอ้ไม่
ไม่
ได้ละ
นายเป็นอะไรไหมบ๊อบ
ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ขอบใจนะทุกคน
ฉันคิดว่างานเราเสร็จแล้วล่ะวิลส์อะไรนะ
โอเคโจ ฉันจะบอกพวกเขา เพื่อน เรามีปัญหาใหม่งอกแล้ว เดี๋ยวเหมือนว่าไรโนทรัคจะโดนกระแทกที่หัวในขณะที่แผ่นดินไหว และเขาสูญเสียการควบคุมไปหมดแล้ว เขาป่วนไปทั่วศาลาเมืองเลยตอนเนี้ย ฉันจะพาบ๊อบไปโรงพยาบาล ฝากนายดูแลไรโนทีนะ
ฉันคงรีบสรุปเรื่องเกินไปอ่ะ โอ้ มาเร็ว หยุดเขาก่อนที่เขาจะทำลายทุกอย่างเป็นชิ้นๆน่ะ เขา เร็ว ไป เราตามเขาไม่ทันแน่แบบเนี้ยฉันจะโทรหาความช่วยเหลือ จอห์นนี่ เราต้องหยุดไรโนทรัคและพาเขาไปโรงพยาบาล แต่ฉันตามเขาไม่ทันเลย ฉันต้องเร็วกว่านี้และก็แรงกว่านี้
ได้เลยไทเกียร์เตรียมตัวเพิ่มพลังเลย
ใช่ ต้องแบบนี้แหละที่ฉันต้องการ โทษนะเพื่อน ฉันไม่มีทางเลือกอะ มาดูซิว่านายจะวิ่งได้เร็วอยู่ไหม โอเค ฉันไม่ได้คิดเผื่อเรื่องนี้ไว้ หยุดเดี๋ยวนี้ ว้าว เยี่ยมมากไทเกีย
ฮะไม่เลวใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ
เราพานายไปโรงพยาบาลกันดีกว่าพี่เบิ้ม
ขอบใจมากเพื่อน วันนี้ทำดีมาก
ไม่เป็นไรโจ เรายินดีช่วย
พวกนายหายดีแล้วเพื่อนๆ
<laughs>
ว้า
ว้าว อมยิ้มน่ากินมากเลย
ว
<laughs> ไม่ต้องห่วงเพื่อน ฉันเอามาให้แล้ว
<laughs> ว้าว เราน่าจะมาช่วยคุณหมอให้บ่อยกว่านี้นะ <laughs>